มาตามกันต่อห้ามกระพริบตาครับคู่ที่ หกครับคู่เอกนำรายการ
เปิดฉากมาขุนพลน้อยสับศอกซ้ายไปก่อน พลพลก็พยายามดันสู้ครับ พยายามขวางเอาไว้ขุนพลน้อยเอาแล้วครับตอนนี้เลือดเดือดมาเต็มที่
ใครถอยครับท่านผู้ชมไม่มีครับคู่นี้เสยด้วยอัปเปอร์คัตซ้ายสับด้วยศอกซ้ายอีกครั้งครับขุนพลน้อย
นี่แหละครับกรรมการสมชายไพอนันต์นี่ทำงานสบายๆครับคอยสังเกตการอยู่ห่างๆ
แทงเข้ามาสับด้วยศอกตามแล้วเสียบด้วยซ้ายครับเอาละครับขุนพลน้อยจิ้มลำตัวแล้วบวกด้วยศอกแม่กระโดดฮุกซ้ายของทางด้านพลพลครับ
นี่ครับพลพลปล่อยซ้ายเข้ามาครับน้ำกระจายของขุนน้อยตั้งลำได้หายมาบวกมันขึ้นมาเหมือนกันยอมกันไม่ได้ครับมวยคู่นี้
รอแจกได้เลยครับโบนัสครับสำหรับคู่นี้เอาละครับจับในเสียบด้วยซ้ายเจอหมัดกึ่งหมัดกึ่งศอกของทางด้านขุนพลน้อยครับเอ้า โอ้ตอนนี้ปักหลักยืนซดกันกลางเวทีครับ
นี่แหละครับปลายเท้าชนปลายเท้าครับเตะซ้ายขึ้นมาจากขุนพลน้อยกระโจนขึ้นมาจากธนพลพลเกี่ยวมาพยายามเตะตัดยังไม่รับครับยังไม่ได้เข่าซ้ายแทงมา อ่าครับเดือดอีกครั้งครับมวยคู่นี้
เอาครับเสียบขวายาวๆครับแตะปุ๊บเสียบปั๊บครับ ด้านพลพลเดินหน้าแทงด้วยซ้าย ขุนพลน้อยพยายามจะค้ำด้วยขวาครับแล้วหาจังหวะเล่นงานฐานล่าง
เอาละครับขุนน้อยก็ไม่ยอมลดลาวาศอกครับสับศอกซ้ายมาพลพลถึงตัวขวางมาแล้วหาจังหวะเสียบขวาเข้าไปครับ อ่าครับไม่มีเว้นมาไม่มีเบรกเกม
อ่าครับเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้ายครั้งครับธนาพลพลโอ้โหช้าไปหน่อยครับขุนพลน้อยเอาเลยครับไม่ยืนรับแบบนี้ไม่ดีครับขุนพลน้อย
เป็นโอกาสให้พลพลเล่นเกมขึ้นมาครับ ได้เข้ามาแทงซ้ายตามขุนพลพยายามบวกมาซ้าย
โอ้ไม่เคยถอยหลังให้ใครวันนี้ต้องถอยมาตั้งหลักก่อนครับขุนพลน้อยจิ้มด้วยหมัดซ้ายแล้วหาจังหวะง้างทุบตัดลำตัวอีกทีครับ
นี่นะครับ บอกว่าไม่ถอยก็ไม่ได้ครับเพราะว่าพลพลนี่มาแรงมาเร็วเหลือเกินขุนพลน้อยพยายามตั้งลำแล้วจิ้มหมัดซ้ายโต้
ดูครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยแทบไม่ต้องกอดเลยครับแตะปุ๊บเสียบปั๊บ โอ้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายจริงๆครับธนาพลพลเอาละครับค้ำแล้วต่อยอีกทีครับธนาขุนพลน้อย
นี่แหละครับ ขุนพลน้อยใช้ขวาคอยค้ำครับซ้ายยังเติมไม่ได้ต่อยมาซ้ายมา พลพลว่ายังไงครับกว่าจะขวาได้ก็โดนมาไปสองสามหมัด
โอ้นี่ครับเอาละครับหมัดของธนาขุนพลน้อย พยายามจะสับศอกด้วยซ้ายตามครับแล้วเติมด้วยแข้งเกี่ยวได้เข็นแล้วเติมด้วยเข่าแม่ยังไม่ชัดครับ
นี่ครับขุนพลน้อยก็โต้ขึ้นมาครับ ขวาคอยค้ำสับศอกซ้ายมา พลพลเดินเสียบซ้ายเข้าไปครับ
เอาละครับพยายามจะจามด้วยศอกครับทางด้านพลพลแล้วฮีรันม้วนแผ่นดิน
เอาละครับตอนนี้พลพลมีตำหนิครับบริเวณคิ้วขวามีบาดแผลจากพิษศอกของขุนพลน้อยเข้าไปแล้วเป็นเรื่องจนได้ครับ
เอ้าแล้วโดนหมัดเมาครับทางด้านพลพลเอาละครับเป็นนาทีทองของทางด้านขุนพลน้อยครับฮุกด้วยซ้ายเติมด้วยอัปเปอร์คัตแล้วไล่สาวใหญ่เลยครับลำตัวเติมด้วยอัปเปอร์คัตอีกทีแล้วตามด้วยศอกล่วงลงไปครับ โอ้จนได้แล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องแล้วครับ โอ้เมาครับทางด้านพลพล มาโดนหมัดชุดของขุนพลน้อยพลิกสถานการณ์จนได้ เอาละครับแล้วหมดยกที่สองครับ